สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ บรรยากาศที่บ้านลุงพลตอนนี้นะครับ มีอะไรเนาะในใครรำกันนะไปดูกันสักหน่อยไปดูหน่อย <laughs> เอาคุยกับลุงหน่อยคุยกับลุงหน่อยแต่รอบนี้ไม่มีพระเลยนะรอบนี้ไม่มีพระน่าอยู่ที่รอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลำสักหน่อยนะลำสักหน่อยลำสักหน่อย
มาเมนอันนี้อันนี้
นี่ครับบรรยากาศโอ้ตอนกลางคืนนะมีการลำนะครับ โอ้แม่พ่อใหญ่พ่อดีครับ ฮะ สนองไปลำบ่ หัวธรรมะจากละไปรุ่นทหาร อ๋อน้ำมนต์น้ำมนต์โอ้น้ำมนต์อีกแล้ว น้ำมนต์จัดเต็มอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋อพี่ดอนครับพี่ดอนของเรานะครับเจอพี่ดอนแล้วไปทักทายพี่ดอนนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณแอด พี่จ๋าครับ
อ๋อพี่ดอนครับ
เฮียสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม
พี่ดอนไม่ลำเหรอครับ
ก็ยังไม่ลำก็ยังไม่ถึงเวลาครับผม <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาก็จะลำให้ดูครับผม
ครับโอเคนะครับเจอพี่ดอนนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ไปลุ้นเลยทหารกับบ่าวนุมา
ก็ไม่ได้ไปครับวันนี้
กับพี่อ๋อ
ไม่ได้ไปเลยครับเพราะว่ามาซ้อมฝึกร้องอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่นิ่มนะครับผม
ไม่ไม่ผมผมไปเพิ่งมา อ๋อ ผมไปกับลุงเพิ่งมา
อ๋อมาเมื่อเมื่อกี้อ๋อครับ
โอ้มันเอา โคตรมันเลยอะ
ไม่ได้ไปหรอกครับเพราะว่ามาซ้อมฝึกรำครับผมพี่แอด ครับผมเมื่อกี้ก็เจอกับ พี่จ๋านะครับแล้วก็พี่ กายนะครับ
บรรยากาศตอนเย็นนะครับคึกคักมากนะครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮา
คนละสู่คนเฮาเอ้ยยวกยวก
ท่านเอ๋ยผู้มานอละแม่นกราบผม
โอ้
ขอพรนอเจ้าองค์
สงสัยแผ่นลายนะ
ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮัก
อ๋อแบตเบิด
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
แบตออนแบตออน
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ยวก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 
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำ
ลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนีกกตูมดงหลวงนันทานบุกมาเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
เมืองไทยและเมืองไทยเฮาเอ๋ยยวกยวก
เจ้าเอ๋ยละนาน้อผู้ลำลองแต่งก่อนนอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยหมอเอาเลยหมอ
กุศลนอละแม่นซอย สู้คนละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสาย
สายลำเจ้าเอ๋
ปูเอ๋ยปูละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
ย
ท่านเอ๋ยอกลำนอละแม่นลงไหว ใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละทุกทานเงินล้าน ด้วยศีลด้วยธรรม
นำเด้อรวยรวยทำนำเด้อ ยวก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  เก่งมากเลยนะครับ งดงามมาก งดงามมาก
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวันนี้ การลำก็ สวัสดีครับ
อ๋อ เอฟ ซี จากกรุงเทพใช่ไหมครับแม่ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้เหลื่อมตาแล้วทำไมนะ แฟดแห้ง
นี่ แก๊งแชมปานี่เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ นี่คนเสื้อขาวเจอแล้ว
มันยวกยวกเลย ยวกยวก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอารมณ์ค้าง อารมณ์ค้าง
ไปรำให้พ่อดูหน่อยน้ำมนต์
อารมณ์ค้างน้ำมนต์บอก ยวกยวกนะครับ
แม่พ่อนั่งอยู่นี่ไง
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว สวัสดีพ่อนะครับ
ถามพ่อที่ว่าดูไลฟ์สดเมื่อกี้หนูรำเป็นไงบ้าง
<laughs>
เมื่อกลางวันผมยังเห็นวิ่งเล่นอยู่นะเด็กน้อยเนี่ยซ้อมสองวันเนี่ยรำสวยงามมาก
นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้านลุงพลนะครับหน้าบ้าน
ค่ำแล้วครับ
ไปไปไปเดินหาลูก
นี่นะครับ เก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ็ม ยู Channel ด้วยนะครับ ลุงก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับพักผ่อนนะครับ หลังจากไปลุ้นทหารมานะครับ มาแต่ใส่นอก
มาจากเชียงยืน
อ๋อ
สารคาม
เอฟ ซี จากเชียงยืน
มาแล้วแหละรอบหนึ่งครับ
หนึ่งสอง โอเค
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ บ่าวต้อยลำสวยนะเมื่อกี้ บ่าวต้อยลำสวยมาก
โอ้ยพอดีเอ่อเห็น
ไปซุ่มซ้อมมาจากไหนครับ
เห็นเด็กๆลำก็เลยลำไม่
อืมว่าอยากยออยากลองเหมือนกัน
ครับอยากลองครับจ่าเอ็ม
อืมสุดยอดเลยครับ
ครับผม
ลำงามกว่าผมอยู่ผมลำแข็งแข็ง
คือไม่ลำปอละฮัดเอาเอาคนน้ำเด็กน้อย
ต้องหัดเนาะต้องหัดเนาะแนวมือเนี่ย
ผมหัดเอากับเด็ก
ต้องหัดนะครับ นี่ครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ